โอเค เดี๋ยวพี่จะ share screen ขึ้นไปนะจ๊ะ นี้อ่า แล้วเราจะมาทำเรื่องของ some sum of กันนะอ่ะมีใครอยากจะเปิดไมค์พูดอะไรไหมคะขำๆเบาๆ ไม่มีค่ะเด็กโตก็แบบนี้มันคือความเงียบมากนะเด็กโตนะคะอ่ะแต่ทุกคนเห็นหน้าจอกันชัดเจนเนาะพี่ควรจะใช้อ่านะโอเคอ่าได้ไหมชัดเจนดีไหมอุ้ยอยู่กันเยอะเหมือนกันนะเนี่ยวันนี้นะอ่ะเอา some กับ some of ดีกว่าเดี๋ยวพี่ขอพินวิดีโอตัวเองนะคะตอนนี้ทุกคนเห็นสกรีนที่แชร์ชัดเจนดีไหมคะถ้าเห็นกดหนึ่งในช่องแชทหน่อยค่ะทุกคนตอนนี้ยังไม่ได้แชร์อะไรเลยแชร์หน้าเปล่าๆไปนะคะดีมากค่ะทุกคนอ่าสำหรับพี่เต๋าก็มันก็จะได้เห็นหน้าจอจ้ะอ่าดูนะคะโอเคดังนั้นนะคะเดี๋ยวเรามาคุยกันเบาๆเรื่อง some กับ some of และที่เหลือพี่จะปล่อยให้หนูทำเองอะนะ some นะคะกับ some of แตกต่างกันอย่างไรเวลามันจะเหมือนกับ most กับ most of จุดที่ชอบออกข้อสอบบ่อยเนี่ยจะมี most กับ most of คือยังไงลูกจำไว้เลยว่าถ้าเป็น most กับ most of นะคะ some กับ some of ก็เหมือนกันตัวที่มี of อะค่ะมันจะมีความชาชาเพาะเจาะจงนะจะมีความเฉพาะเจาะจงดังนั้นเนี่ยพี่ยกตัวอย่างง่ายๆค่ะดูนะคะอันนี้พี่ most students แต่ถ้าพี่ most of เนี่ยนะคะอันนี้ข้อสอบชอบออกแล้วลูกพี่จะบวกพี่จะมี article the เข้าไปค่ะหรือพี่อาจจะ these ค่ะหรือบางทีพี่อาจจะ those ก็ได้ค่ะเห็นไหมคะให้หนูคิดง่ายๆว่าเวลาหนูทำเนี่ยค่ะ most นะคะจะบวกได้เลยแต่ถ้าเกิดเป็น most of ต้องทำไมต้องมี the
ใส่เดอะ
these those มันจะต้องมีลักษณะของความเฉพาะเจาะเออเฉพาะเจาะจงอ่ะช่วยเติมคำในช่องว่างให้นิดนึงนะคะอ่ะไปปิดกล้องค่ะเฉพาะเจาะจงค่ะนะคะ ดังนั้นนะคะดีมากค่ะ ดังนั้นนะคะ ความแตกต่างระหว่าง some กับ some of คืออะไร ถ้าคุณใส่ some คุณจะบอกว่าลูกจ้างบางคนก็ some employees ไปเลยถูกปะ some employees แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ some of เราต้องอย่างไร อ่ะพูดซิ
เจาะจงครับ
เราต้องอย่างไร เราต้องทำไงคะ เราต้องใส่อะไรคะ
ใส่ใส่ the ครับ
ดีมากค่ะ เราต้องใส่ the ลงไปก็เป็น some of the employees ผ่านไหมคะตรงนี้ อ่ะ ใครผ่านกดหนึ่งใครยังงงๆกับชีวิตกดสองค่ะ นี่คือความแตกต่างระหว่างเวลาเราใส่บุพบท of เข้าไปอะค่ะนะคะอ่ะเดี๋ยวพี่เช็คไลฟ์นิดนึงว่ามันขึ้นดีไหมอ่ะตอนนี้ให้ให้เวลาทุกคนนะคะ ในการกดหนึ่งอ่ะดีมากแสดงว่าเราสอนเคลียร์มากเลยเนาะโอเคนะอ่ะชัดเจนอ่ะเลิศนะคะ แบบสีสันอะไรชัดเจนมากนะ